โดนัทไหมคะโดนัทไหมคะชิ้นละ20 บาทค่ะโดนัทไหมคะโดนัทไหมคะชิ้นละ20 บาทค่ะ โดนัทไหมคะโดนัทไหมคะชิ้นละ20 บาทค่ะหอมหอมอร่อยอร่อยนะคะโดนัทไหมคะโดนัทไหมคะโดนัทไหมคะโดนัทละลายนะคะชิ้นละ20 บาทค่ะโดนัทไหมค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 ะหอมหอมอร่อยอร่อยนะคะ20 บาทค่ะ โดนัทไหมคะ โดนัทหายไปไหนกันหมดเนี่ย อยู่ไหนเนี่ย ขอโทษนะคะคุณลุงหนูไม่ได้ตั้งใจ
ไม่เป็นไร ลุงไม่ระวังเองแหละ หนูเป็นไรเปล่าเนี่ยหน้าเศร้าๆจัง
คือหนูขายโดนัทค่ะ แต่มันหายไปหมดเลยหนูยังขายไม่ได้สักถุงเลยค่ะ
อ้าวแล้วหายไปได้ยังไงล่ะคะ
หนูไม่รู้ค่ะ พอรู้ตัวอีกที ก็เหลือแต่ถาดเปล่าแล้วค่ะ
โอ้โหไม่เป็นไรนะจ๊ะเอางี้แล้วกัน อ่ะ ถือว่าลุงซื้อกันแล้วกันนะ
ลุงให้หนูจริงเหรอคะ
จริงสิจ๊ะรับไปเถอะ
ขอบคุณนะคะคุณลุง
ช้าจริงๆเลย ฉันบอกแกแล้วใช่ไหมว่าไม่ให้ไปทะเลถลายที่ไหน ไหนล่ะเงินเอามา นี่มันไม่ครบนี่ ฉันให้แกไปขาย10 ถุงทำไมได้เงินมาแค่นี้ แกเอาเงินไปใช้อะไรหมด นี่ แกซ่อนเงินฉันใช่ไหม แกซ่อนเงินฉันใช่ไหม
หนูไม่ได้ซ่อนค่ะ พอดีขนมมีคนขโมยขนมหนูไป ส่วนเงินนี่คุณลุงใจดีเป็นคนเอามาให้ค่ะ
ฉันให้แกไปขายของแต่ดันทำของหายทำไมแกโง่อย่างเงี้ย วันเนี้ย แกไม่ต้องกินข้าวอดตายไปเลย และพรุ่งนี้ก็ไม่ต้องไปโรงเรียนด้วย ออกไปขายโดนัทมาให้ได้ เฮ้ย
โดนัทไหมคะโดนัทไหมคะชิ้นละ20 บาทค่ะโดนัทไหมคะโดนัทไหมคะชิ้นละ20 บาทค่ะโดนัทไหมคะหอมๆอร่อยนะคะโดนัทไหมคะโดนัทไหมคะชิ้นละ20 บาทค่ะโดนัทไหมคะชิ้นละ20 บาทค่ะ โดนัทไหมคะชิ้นละ20 บาทค่ะ โดนัทไหมคะโดนัทไหมคะชิ้นละ20 บาทค่ะ โดนัทไหมคะโดนัทไหมคะ
เฮ้ยหยุด หยุดเลยนะ แกจะทำอะไรเนี่ย แกใช่ไหม ที่เป็นคนเอาขนมของเด็กคนนี้ไป เดี๋ยวฉันจะลากคอแกส่งตำรวจ ไป
เดี๋ยวใจเย็นก่อนสิครับฟังผมก่อน ผมกำลังช่วยเด็กคนนี้อยู่นะครับถ้าผมไม่ทำแบบนี้น้องเขาแย่แน่เชื่อผมดิ
จริงเหรอลูก
แกยืนอยู่ตรงนี้แหละ ไม่ต้องกลับบ้านจนกว่าจะขายของหมด
แล้วพรุ่งนี้หนูไม่ต้องมาโรงเรียนหรอคะ
จะไปทำไม ไปโรงเรียนก็ต้องเสียค่าเทอม เสียค่าขนมให้แกอีก และไม่ต้องเสลออยากจะหาความรู้ใส่สมองเลยนะ เปลือง
แต่หนูอยากเจอเพื่อนๆค่ะ
แกได้เจอแน่ ถ้าแกทำเงินให้ฉันไม่ได้ เพราะแกจะต้องได้ไปอยู่ที่บ้านเด็กกำพร้าไง ขายให้หมด
แบบนี้มันใช้แรงงานเด็กชัดๆเลย
ผมพยายามตามแม่เด็กคนนี้ไปแล้วครับแต่ก็คาดกันทุกทีเลยอ่ะ ผมเลยต้องขโมยของของเขาเพื่อล่อให้แม่เขาออกมาครับ
เรื่องจริงเหรอ หนูโดนบังคับมาเหรอ งั้นฉันเอาด้วย ฉันทนเห็นเด็กโดนกดขี่แบบนี้ไม่ได้ว่ะ
โอเคครับ งั้นเราไปตามจับยายป้าปีศาจนั่นกัน
ขายของหมดเกลี้ยงแบบเนี้ย หวังว่าจะได้เงินเยอะนะ
ไม่ได้เลยค่ะ
ไม่ได้ ไม่ได้คืออะไรอ่ะ นี่อย่าบอกนะว่าแกโดนขโมยอีกแล้วอ่ะ แกนี่ทำไมไม่รู้จักรักษาของเลยใช่ไหม แกคิดว่าขนมนั่นน่ะเอาไว้แจกชาวบ้านหรือไงอุ้ยทำไมแกโง่ซ้ำโง่ซ้อนแบบนี้ งั้น แกไปขายใหม่เลยรอบนี้เดี๋ยวฉันไปด้วยจะได้ไปดูซิว่าหน้าไหนมันขโมยของของแกไป
จะรีบไปไหนล่ะป้า ฮะ
นี่ แกจับฉันทำไม ปล่อยฉันเดี๋ยวนี้นะ หรือว่าแกคือคนที่ขโมยขนมลูกฉันไป
คุณนั่นแหละขโมย
นี่พวกแกเป็นใคร แล้วฉันไปขโมยอะไร ไม่รู้ก็อย่ามาพูดมาก ปล่อย
ก็คุณก็ขโมยชีวิตของเด็กคนนี้ยังไง แถมยังกดขี่เขาอีก คุณคิดว่าตัวเองเป็นใคร ถึงทำเรื่องเลวร้ายได้แบบนี้
แล้วพวกแกมายุ่งอะไรด้วยกับอีกแค่เด็กคนเดียวจะมาช่วยมันทำไม
ผมว่าคุยกันไม่รู้เรื่องหรอกครับ ผมว่าเราอะไปคุยกันกับตำรวจดีกว่า ไป
ไปลูก ตอนนี้แม่เลี้ยงหนูอ่ะถูกจับแล้วนะ จากนี้ไปหนูอ่ะต้องไปอยู่ที่ศาลรับเลี้ยงเด็กนะคะ
หนูอยู่กับแม่มันตลอด หนูไม่เคยไปอยู่ที่อื่นเลย ที่นั่นน่ากลัวไหมคะ
ที่นั่นไม่น่ากลัวเลยครับ หนูไปอยู่ที่นู่นน่ะ หนูจะมีเพื่อน ได้เรียนหนังสือ แล้วก็ได้ทำอะไรสนุกสนุกอีกเยอะเลย
ใช่แล้วจ้ะ ที่นั่นไม่น่ากลัวหรอก และอีกอย่างนะ เดี๋ยวพวกฉันสองคนน่ะจะไปเล่นด้วยบ่อยๆ แน่นอน
ก็ได้ค่ะ ขอบคุณมากเลยนะคะ
อืม